งบประมาณไม่มีเหรอ ทำไมต้องไปขอบริจาคชาวบ้าน โอ้ยห่าเอ้ยปัญญาอย่างนี้ ยังอยากจะมาเป็นคนอีกไม่ได้รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย การจะวางงบประมาณทำอะไรเนี่ยมันต้องมีแผนงานเสนอเข้าไปก่อน เสนอแผนงานว่า ปีนี้จะจัดซื้อเสื้อเกราะ 3,000 ตัว นะครับ หรือจะสร้างถนนตรงไหนจะทำหลุมหลบภัยตรงไหน ต้องเสนอผ่านสภาพอมัดงบมาต้องมาผ่านการจัดซื้อจัดจ้าง เร็วสุด ใช้เวลาปีครึ่งถึง2 ปี ปีครึ่งถึง2 ปี แต่นี่สงครามมันมาประจันหน้าเขมรมันมากวนตีนมันเริ่มยิงเรา มึงจะไปหาเงินที่ไหนทัน แล้วชาวบ้านคนไทยเขารักแผ่นดินไทยเขารักทหาร เขาก็ช่วยกันบริจาคไม่ดีเหรอ กูไม่อยากจะด่าพวกมึงนะ เอาส้นตีนอะไรคิดอ่ะ ฮะ เอาส้นตีนอะไรคิด ประชาชนเขาบริจาคด้วยจิตศรัทธา นะ เขาบริจาคด้วยจิตศรัทธา ทหารอยู่แนวหน้า เสื้อเกราะเนี่ย มันเป็นยุทธภัณฑ์หวงห้ามตามประกาศ ของกระทรวงกลาโหม แต่ถ้า ผู้ครอบครองเป็นหน่วยราชการเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นฝ่ายปกครอง ไม่ผิดครับไม่ผิด สามารถ ขออนุญาตได้ และเสื้อเกราะเนี่ย ผมเองเนี่ย มีความรู้ พอสมควรเรื่องเสื้อเกราะกันกระสุน มันมีเลเวล1 2 3 4 5นะครับ ที่กันมันซื้อเนี่ย มันซื้อเลเวล4เลเวล4ทำด้วยเส้นใยดูปองข้างนอก แล้วก็มีแผ่นเซรามิกรองข้างล่าง นะครับกันกระแทกเพราะกระสุน M16 อาก้าหรือสะเก็ดระเบิดเนี่ยมันแรงนะครับมันสามารถป้องกันได้ เขาขายในท้องตลาดเนี่ย ถูกๆเลย จะซื้อขายกันในตลาดมืด ก็ต้องราคาตัวละประมาณ 15,000 ถ้าขายถูกต้องก็จะต้องวัวประมาณ 20,000 นี่ไอ้กันมันซื้อได้ในราคากี่พันเอง 6,000 มั้ง ผมว่าราคาต้นทุนเลยนะ ราคาต้นทุนเลย นะครับ มึงจะไปจับผิดเขาทำเหี้ยอะไรวะ ไอ้พวกส้นตีน มึงจะไปจับผิดเขาทำเหี้ยอะไร เงินมึงก็ไม่ออกเงินมึงก็ไม่บริจาค นะครับ